นี่ เห็นไหมจ๊ะ นี่จ้า สวัสดีค่ะ มาเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาเฮ็ดของหวาน เมื่อกี้เฮ็ดของคาวไปแล้วบัดนี้เฮาสิเฮ็ดของหวานเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งเด้อจ้ามื้อนี้ว่าสิเฮ็ดอีหยังดี ไปเลยจ้า นี่จ้ามื้อนี้เฮาจะใช้เครื่องนี้จ้ะ ในการเฮ็ดเมนูของหวานจ้ะ ของหวานก็เฮาของเฮาคือ กล้วยอบ แต่บ่ได้อบน้ำผึ้งจ้ะ จะเฮ็ดคือจั่งกล้วยปิ้งนี่จ้ะ แต่ว่าจะใช้เครื่องนี้ เฮ็ดจั่งใดไปเบิ่งเลยจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็ปอกกล้วยก่อนนะจ๊ะเนาะ อ้อ เฮาต้องวอร์มเตาก่อน เพิ่นบอกว่าให้วอร์มมันขึ้นไป สองร้อย องศาก่อน สองนาที นี่จ้ะ ช่วงเวลาท่าเตา เฮาก็ปอกกล้วย มีดเฮาอยู่ไสล่ะจ้ะ เมนูเพื่อสุขภาพ คนอยากกินของหวานแต่บ่ บ่อยากจะเฮ็ดกล้วยทอด หรือว่าจะเฮ็ดของ ทอดนะจ๊ะ เมนูนี้หมู่แนะนำมาจ้ะ กล้วยเขาจะจะใส่กล้วยแบบ ห้ามๆไปทางแบบเขียวๆเลยนะจ๊ะ นี่หกหน่วยเรียบร้อย เดี๋ยวเขาทาเตาแป๊บหนึ่ง อีกหนึ่งนาทีจ้ะ นี่จ้าเตาเขาก็พร้อมแล้ว เขาก็ใส่ลงไป สิใส่ได้จักหน่วยเนาะจ้ะ สิได้ใส่ครบหกบ่ อ้าว เกือบ เกือบได้ เออ ได้นี่จ้ะ ใส่ลงไป ทีนี้เขาก็ เอาร้อยแปดสิบแล้วจ้ะ สักประมาณ สิบนาทีก่อนนะจ๊ะ แล้วเขาก็จะเอาออกเบิ่งอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอเบิ่งหลังจากสิบนาทีจ้ะว่าจะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ช่วงเวลารอกล้วยเฮาเสร็จเฮาก็มาเฮ็ดน้ำ เขาเรียกน้ำอะไรน้ำจิ้ม หรือน้ำราดนะจ๊ะ กะทิ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงจ้ะ แต่จริงๆแล้วเขาเจ้าใส่น้ำผึ้งหรือเปล่าก็บ่แน่ใจแต่ว่า อันนี้เฮ็ดสูตร ตามใจฉันก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้ะ น้ำตาลทรายแดง ใครจะมักน้ำตาลแบบใดก็ได้ได้จ้ะ แล้วแต่ มักหวานหลายก็ใส่หวานหลายจ้ะ หวานเกินไปบ่นี่ ลองก่อน เปิดไฟอ่อนๆเคี่ยวเลยจ้ะ อยากให้มันหอมกลิ่นวานิลาจักหน่อยเราก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไป น้ำตาลวานิลาตัวนี้ จะหวานหอม แล้วแต่มักจ้ะ เราก็เคี่ยว เบิ่งใกล้ๆจ้ะ เคี่ยว ใส่เกลือตัดลงจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ อาหารหยังที่มีกะทิใส่เกลือลงไปจักหน่อยรสชาติมันก็สิได้เด่นขึ้นมา ความคิดส่วนตัวละว่า แซ่บจ้ะ แต่มันบ่แม่นกะทิแบบยี่ห้อแบบบ้านเราใช้ มันเป็นกะทิที่ซื้อตามร้านขายอาหารทั่วๆไปนะจ๊ะ อุ๊ย บ่ได้ไปซื้อร้านเอเชียโดยตรง มีแบบนี้อยู่บ้านก็เลยใช้แบบนี้ไปเลยจ้ะ เลี้ยวมากเลยจ้ะเนี่ย เริ่มจะร้อนแล้วจ้ะกะทิ เฮาสิบ่ต้องเอาถึงแตกมันจ้ะ แค่ให้กะทิมันร้อนให้น้ำตาลมันละลายก็พอจ้ะ อืม ใส่ได้อยู่เดะจ้ะ บ่หวานมาก น้ำตาลละละลายแล้ว ปิดได้เลยจ้ะ ทีนี้เราก็รอกล้วยจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันดีกว่าจ้ะ ว่าเป็นจั่งใด โอ้ นี่จ้ะ เริ่มจะเหลืองแล้ว เดี๋ยวขออีกจักสองนาทีนะจ๊ะ ต่ออีกจักสองนาที เรามาเบิ่งกันอีกทีจ้ะ สองนาทีแล้ว เรามาเบิ่งกันจ้า นี่ นี่จ้า เขาก็โอเคเลยจ้ะ เดี๋ยวเขาจะพอแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปิดเครื่องเลย นี่ แล้วเขาก็จะเอามาใส่ อุ๊ย ร้อนร้อนเอา เทใส่จานเลย เอาเพิ่นคือติดเลยจ้ะ คีบเอาก็ได้ อุ้ย นี่จ้ะข้างในเพิ่น แล้วเราก็จะ ทับ เราจะทับด้วย เอาอย่างทับละจ้ะ นี่ เห็นไหมจ๊ะ เป็นกล้วยทับกล้วยปิ้ง จัดจาน จัดจานเลยจ้ะ อุ้ยร้อนร้อนร้อน อืม อุ้ยร้อนร้อนร้อน อุ้ยร้อน เราก็จะราด เดี๋ยวงวดหน้าจะลองราดน้ำน้ำผึ้ง ลองเฮ็ดน้ำจิ้มเป็นน้ำผึ้งดูจ้ะ นี่ นี่จ้า กล้วยทับ <laughs> กล้วยปิ้ง นี่จ้ายัวๆจ้า ซิมจ้าพี่น้องซิม เข้ามาซิม อืม นี่จ้ะพี่น้อง ได้เวลากินแล้วจ้า ชิมแล้วจ้า ก็ใช้ได้อยู่เลยจ้ะ บ่หวานหลาย แล้วแต่คนมักหวานเนาะจ้ะ มักหวานหลายก็ใส่ น้ำตาลหลาย อืม โอเค โอเคเมนูจริงจ้ะ เยี่ยม ผ่าน ง่ายๆ สิบห้านาทีจ้ะ อบ อืม กินอีกคำหนึ่ง แซ่บๆจ้ะพี่น้อง จ้า เมนูกล้วยปิ้งมื้อนี้ ขอฝากเพียงแค่นี้นะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง T&A สองศรีพี่น้องในเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า นี่จ้าว่าสิจบกันว่าจบนี่ มีหนูทดลองจ้า อืม เป็นจังใด ว่ามากันนะ เขาได้ว่า หัวเราะ เขาได้
Nei, smaker godt.
กด แซ่บว่าซั่นพี่น้อง อืม แซ่บผ่าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ไปละจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย เออ ลืมฝากจ้าพี่น้อง เมนูกล้วยๆจังซี่ ผู้ใดอยากเฮ็ดนำเฮ็ดตามก็เชิญเลยเด้อจ้า เชิญเฮ็ดกินลองเฮ็ดเบิ่งจ้า ง่ายๆ สิบห้านาที ก็กินได้คือจังบ้านเฮา สำหรับคนไกลบ้านจังเฮานี่จ้ะ เนาะ ไปอีหลีอีหลีบัดนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้า